ทำบาปเรา
โอ้
มันเป็นคอนเทนต์คอนเทส
คอนเทนต์
อ่า
เขาบอกผมแล้วเขาเขาบอกผมแล้วเยอะเลย
มันเป็น
เพื่อนก็บอกเราล่ะ
ที่ทำคอนเทนต์อะไรกันเนี่ย
โอ้เล่นตัวน้อง
โอ้เลยตัวจังไหนข่าวหัวไปว่าหันล่ะ
น้องปวดที่ได้ปะ
ไม่โกรธเลยพี่
บอก เอฟ ซี เข้าไปสิ
เอ่อคอนเทนต์แบบนี้ไม่น่าทำนะครับผม
เออ
ไม่น่าเล่นนะครับ
ทีแรกพี่ไม่เอาน้องหรอก ไอ้ออฟทีแรกแล้วมันไปดูไลฟ์สดไง
อ่า
ทีนี้น้องน้อง
บ่ทัน
แล้วส่วน
ไม่ได้อยู่กับเขา
ว่าอะไรครับ
บ่ทันข่อยดอก
มันไปดูไลฟ์สดว่าพี่จะแกล้ง พี่ทำคอนเทนต์
อืม
แล้วทีนี้มันพี่ก็เลยมันก็เลยยกยกมาเอาเอาพี่โจ ว่ากันสิ
เออไอเอาเป็นตัวต้นคิด
ไม่ยังไงยังไงก็ต้องโดนทั้งสองกูก็กลัวกูโดนคนเดียว
เออ เฮ้ยดึงตัวมาอีกแล้ว
ผมรู้นะเพราะว่า พี เอฟ ซี บอกผมว่าเขาทำคอนเทนต์กัน
เออนั่นแหละ
ผมก็เลยตามน้ำไปนะ
ผม
ไม่ถึงถึงถึงจะรู้อะแต่ถ้าเราไม่เลิกเล่น
ครับ
แต่ผมเป็นคนห้ามทุกคนแล้วนะครับ
เมื่อกี้นี่
สั่งให้แล้วแม่
สั่งแล้ว
เออ
เอาสั่งอย่างมากิน
อ่าลืมสั่งได้สั่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาน้องๆสิกินยังปะเนี่ย
กินยัง
เอาอะไรมาเลย
เอ้าเวลากินยัง
เอามาเลย
เอาให้แล้วน้องสิให้แล้วเอาน้องสิให้แล้ว
ก็บอก
เอ้ย
เขาบอกว่าช่อต้องเข้าโจนะฮะ
ใช่ใช่ครับผมก็
อ่า
ช่อต้องเข้าโจนะครับ
ต้องมีช่องงอผมนะครับผม
มาง้อนะครับแล้วก็
เออ
เข้าไป ก็ต้องเรียนแล้วเพราะเร็วเนาะ
อืม
อ่ากอดเอาไว้
เออ
มากอดกันกอดกัน กอดกันกอดกัน
ไปทำของที่ซี่บอกแล้ว
คือมันเป็นคอนเทนต์ที่
ผมบอกแล้วคอนเทนต์จะขึ้นรถมาไม่ต้องท
เมื่อกี้นี่ บอกกันมูเราสองคนน่ะ
ผมสงสัยตั้งแต่ไลฟ์สดแล้วครับ แม่ผมพูดด้วยไงครับ
แต่เดี๋ยวนะ
แล้ว
เอาโกโก้วะโกโก้วะ
ปกติ เออ
ไอพี่ครับ พี่ครับเป็นโกโก้สาม โกโก้สามแดงมะนาวหนึ่งชามะนาวหนึ่ง
ปกติ
ำแดงโซดาไม่เอามะนาว
ปกติออฟสเตทคุยกับผมไงครับผม
ตั้งเรียนนะ
วันนี้แปลกๆว่าเจ็บแบบไม่คุยอะ
ใช่ครับ
ไม่คือกลุ่มเราอ่ะทำคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็ดีนะเพราะกลุ่มเราเป็นคนที่คุยกันตลอดไง
ใช่
แล้วถ้าวันหนึ่งไม่คุยกันเงี้ย
มันมันแปลกไงครับผม
ไอ้คนนึงก็จะเป็นแกะดำแล้วเอาไอ้เหี้ยกูเห็นยังวะ
ว่าจะเป็นก่อยนะก่อยเฮ้ย
เออกูจะเฮ็ดมึงมาที่แรกอะ
ไอ้เฮ้ย คุยอะไร อะไรวะเนี่ย
คือเมื่อคืนผมผมผมไปเห็นพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดแกทำคอนเทนต์กับเมียแกพี่แจ๊ดและพี่แจงแกทำคอนเทนต์ไม่คุยกับแจ็ค
นี่อะไรเว้ยเห็น ที่จริงผมรู้อยู่นะครับ
เออ
เดินตามไป รู้ว่าพี่จะทำคอนเทนต์กันเนี่ยครับ
ไม่แต่รู้รู้แต่ตอนไหน
ตั้งแต่พี่ไลฟ์สดแม่ผมพูดนะครับผม ผมรู้เลย
คือเขาทำคอนเทนต์ไม่คุยกับพี่ไม่คุยกับพี่แจ็คแล้วก็ไม่คุยกับ อ่าไม่คุยพี่แจ๊คก็ไม่คุยกับพี่พี่พี่หนุ่ย
แต่ว่าเฉลยไปไปนะครับผม
ไม่
เออแล้วจะเลยไปไปไปนะครับผมเหรอ
ใช่ใช่ ต้องให้มันถึงบ้านก่อนไง
เออเร็ว
พอดีได้โอกาสผมหนีไปนอนเลยผม
เอ้
เออ
ย
ไม่มีใครคุยว่าผมหนีไปนอนเลยผม
เออโอ้นี่น้อยใจเนี่ย
ต้องปลอบใจน้องโดยการเลี้ยงชาบูรู้ไหม
ชาบูวันไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่เลี้ยงชาบูนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
น้องกูน้อยใจดีเลย กูน้อยใจดีวันนี้น้อง เอาหาความไปนั่งคนคนโลกมันมาเสีย
เออ
อะไรจน เอาไอ้ไอ้อะไรจนยังไป มึงไอ้จนยังงบ นี่
ก็คนไปด้วยมันรู้หมดแล้ว ก็มีพี่โจคน
ใช่
อืมนั่นแหละ
เดียวที่ยังไม่รู้
คือที่แรกพี่จะเอาใครรู้ไหม
ใช่
เอาพี่ป๊อป
เออโทร
ที่แรกว่าเราจะเอาไอ้ป๊อปดิ
ป๊อปป๊อปเราก็รู้แล้ว
สิชวนเล่านะชวนเราไปนะแต่ไอ้ป๊อปเราเราเจ้าหญิเหลี่ยมเราหูอ่ะ
อืม
ป๊อปเราหู เลยเป็นโจรนะก็ฮักเนี่ยนะน้อง
ผม ผมหาหาแนวไอ้ หาแนวแก่อยู่บ่รู้ว่าสิบอกจั่งใดผมเลยมิดอยู่เหมือนกัน เขาแกล้งผมคักว่าซั่นดอก ผมสิแก้คืนจั่งใดเดี๋ยว
อ๋อ
ก็อ่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับอยากได้อยากให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าอยากให้แกล้งใครแกล้งกูเถอะนะกูบอกเลย อยากให้
งานต่อไปต้องเป็นเจฟเฟอร์พีนะครับผมเพราะว่าเขาไม่
อ่า
เออ
มากับเพื่อนนะครับ
ไม่ ที่แรกมันก็มีคิดแกเป็นพริกแต่ว่าแกเป็นพริกบ่ค่อยได้มากับพ่อไงเออส่วนมากก็จะอยู่กับหมา ถ้าลูกไปหาหมอใช่ไหม
เขาเขาเลี้ยงลูกนะครับ
ขอโทษโทรหาปุ๊บไปเลย
โทรไปล่าสุดเมื่อนั้น โอ้ยน้อง ไอ้ดำหูหมาอยู่ว่าซั่นเมื่อนั้น แต่ว่าต้องต้องเอาคนตลกนะอย่างเช่นนุ๊กธนดล แกปเปอร์พีคอย่างเงี้ย แล้วแล้วมันจะมันหนาเสียไปเลยเด้ เดี๋ยวให้ให้เขาเนี่ย
ใช่ป่ะ
ตัด ตัดไปลง ติ๊กต็อก เลย
ถ้าถ้าไอ้แก๊ปนี่ ปกติเขาก็ไม่พูดกับเพื่อนอยู่แล้วไงครับผม
อ่า
เออเออ
คือท่าน
ก้มเล่นโทรศัพท์
ว่าเสียจังแต่เราก็ให้แก๊ปไปละ
มันไม่ได้แล้วมันเป็นสไตล์เนาะ
เออ
เอานะเขาเขาจับมือกันก่อน
อะไรวะอะไรวะ โดนไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาคืนนะครับผม
เออ
เอาละเดี๋ยวผมจะเอาคืน
เอาแล้วจับมือกันเลยเด้อ
เออผมคิดแทนหน่อยครับผม
เออจับมือกันแล้วจับมือกันแล้ว
เออ
ก็ในกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยนะครับอยากให้แกล้งใครก็ คล้ายๆว่า เม้นมาเลยนะครับแล้วก็เฮ็ดแบบเงียบๆลับๆบ่ต้องบ่ต้องให้กันหูทีนะอันนี้ก็เป็นเป็นอันแรกนะครับผมที่ น่ารักนะน่ารักน่ารักอืม
ไปแล้วกระซุ่มลองตะหักเดีย
น้องน่ารัก
อะไรกันอะไรกัน
โอ้
คนพอดีเลย ไม่ต้องหารตังกันนะครับผม
โอเคโอเคบอกบ๊ายบายเขานะไป
จูบเขาบอกว่าจูบปากน้องเป็นการขอโทษ
โอ้ยว่าทำไม หอมแก้มไปหอมแก้ม
อ๋อ
อ้า
เอาแก้พี่เอาแก้พี่
ว
โอ้จะมาสวีทกันไปได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
และมีคนอิจฉาเยอะครับ
อะไร
มึงมาทำพี่แบบมึงทำเลย มึงก็ไปอีกหนึ่งคนนะ
อ้าว
อ่าหอมหอมแก้มพี่ไอ้หอมแก้มน้องเอาคืน
อ้าว โอ้
เอ
เออจะขีดเดียวครับเอา
อแจ็คกี้แจ็คกี้
ให้ให้
เอาแก้มเอาแก้มตูดมา
เออ
มามา
แก้มตูดแก้มตูดแก้มตูด
เอาแก้มก้นแก้วแก้วแก้ว
เอาหอมขึ้นหอมขึ้น
หนวดหนวด
โอ้
อ่าโอเค เกี่ยวอะไรกันเกี่ยวอะไรกัน โอเคสมานฉันท์กันแล้วนะครับ
ว่าหลานี่
คุณเนี่ยกอดเพื่อนเลยกับผมเนี่ย
ว่าฉลาดนี่
ตัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยม
ไม่เกี่ยว
กอดเพื่อนเลยนะครับผม
คือว่าผมผมตอบตกลงแล้วอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณเนี่ยที่
อันไหนอันไหนเขาอยากใส่ได้เขา
มามามา
เออ
อ่าปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เอ้ย
ตัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยม
เอ๊ะ
เป็นเป็นงามครับผม
เป็นไรเพชรไม่งานเป็นไร
โอ้เหลี่ยมเยอะ
มามามา
มาเลยวะ
มาแม่
เอ้ย